สองโอเคครับ
เดี๋ยวนี้กูไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวลืม อืมคมเป็นคม ชัดเป็นชัดเลยเว้ยโอ้ยมันปล่อยมาแบบไม่คิดนะมันไม่รู้นะเนี่ยพระดีพระแท้แท้อือ แท้หมด ทุกองค์แท้ เฮ้ยของเอง อันไหนวะ โอ้ โอ้มีประวัติมีประสบการณ์ป่ะ โอ้มีอืม ไหนเล่าให้ฟังดิ เออ อืม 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 แล้วองค์ไหนอีกอะ องค์นี้ อ้าวเล่าดีประสบการณ์ อืมพุทธคุณสรรพคุณอะไรก็ได้ว่ามา เออเดี๋ยวมาเปลี่ยนกัน เท่าไหร่นะเฮ้ยนี่ไปเลยเอากุญแจรถไปเลยนี่เป็นล้าน เออแท้ไม่ต้องกลัวหรอก โอ้ ซึ้งมากซึ้งมาก ซึ้ง ซึ้งมึงร้องนี่แหละ ลุก สุดยอดสุดยอดเลยโอ้โหพระเองเจ๋งมากทุกองค์ อืม โอเค จัดใส่กับว่าไง